สวัสดีครับทุกคนมาถึง EP ที่ 9 กันแล้วนะครับ ก็ในที่สุดเราก็ครบ 9 วัดกันเสียที ครับมาถึงวัดนี้นะครับ เรียกว่าวัดกษัตราวรวิหารนะครับ วัดนี้เป็นชื่อวัดที่มาสมัยแต่นานนมแล้วครับ ตั้งแต่กรุงศรีอยุธยานะครับ แต่ไม่ปรากฏว่าใครเป็นผู้สร้างเท่านั้นเอง นะครับ วัดแห่งนี้นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยพม่าเอาปืนใหญ่มาตั้งไว้ที่วัดครับ แล้วก็ ยิงเข้าไปในกรุงศรีอยุธยาเลย เห็นไหมครับว่าวัดตัวนี้จะอยู่รอบนอก เป็นจุดที่ตั้งปืนใหญ่เลยแหละ แต่สังเกตว่าเราไปวัดไหนก็เป็นที่ตั้งปืนใหญ่ทั้งนั้นเลยเนาะ <laughs> ก็อย่างว่าครับเราวัดรอบนอก วัดรอบนอกจะเป็นที่ตั้งปืนใหญ่ แต่ถ้าข้างในเมืองคงไม่ตั้งแล้วครับ เพราะ เมืองมันแตกไปแล้วนะครับเนาะ ครับวัดแห่งนี้ได้รับการบูรณะนะครับ ตั้งแต่ รัชกาลที่ 1ตั้งแต่เขาย้ายกรุงไปที่กรุงเทพเนาะ ก็กลับมาบูรณะอีกทีหนึ่งให้สวยงามมากขึ้นนะครับ จะเห็นว่าภายในวัดเนี่ยพอเข้ามาแล้วเนี่ย พระอุโบสถนะครับ พื้นกระเบื้องอะนะ ถ้าเห็นกระเบื้องหินอ่อนนะตอนนั้นน่ะรัชกาลที่ 5 นะเป็นคนพระราชทานให้ บอกเลยว่ามาจากฝรั่งเศสนู่นนะแต่เขาก็เอาพรมปิดไว้แล้วนะ กันเพื่อความเสียหายที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อวัดให้ใหม่ด้วย เป็นวัดกษัตราธิราชวรวิหารนะครับ นั่นก็คือวัดที่ เกี่ยวข้องกับกษัตริย์ตั้งแต่อยุธยาเลยจนถึงปัจจุบันเลย ถึงได้ชื่อว่าเป็นพระอารามหลวงเนาะ เป็นพระอารามหลวงในอันดับที่ 9 ก็คือเป็น ทั้งอันดับที่ 9 ในกรุงศรี เป็นวัดที่มีความสวยงามและสมบูรณ์นะครับเนาะ ก็วัดแห่งนี้ก็ถูกปล่อยร้างมาอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ตั้งแต่สมัยกรุงศรี พอมาถึงปัจจุบัน ก็สวยงามขึ้นนะครับ เป็นพระอารามหลวง แล้วก็เป็นที่สักการะของพวกเราด้วยเนาะ ครับใครมีโอกาสได้ไปเที่ยวก็ไปเที่ยววัดแห่งนี้ได้นะครับ วัดแห่งนี้ก็ขึ้นชื่อด้วยเรื่องโชคลาภด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องเกียรติยศและชื่อเสียงนะครับ ก็เนื่องด้วยวัดเนี่ยเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ทั้งนั้นเลย เกี่ยวกับ สิ่งที่เป็นสูงสุดของประเทศเลยนะครับ และหากได้ไปบริเวณท่าเรือนะครับ ก็จะมี ที่ให้อาหารปลาตะเพียนทองนะครับ สวยงามเหมือนกันตรงนั้น ถ้าได้ไปก็แวะไปให้อาหารปลาด้วยนะ ก่อนกลับก็อย่าลืมแวะพระอุโบสถอีกครั้งกราบลาพระประดิษฐานของพระพุทธกษัตรานะครับของรัชกาลที่ 9 นั่นเองทั้ง 3 พระองค์นะครับ ซึ่งตรงกับ พระอารามหลวงที่ 9 ด้วย เป็นเลขที่สวยมากเลยนะครับ นั่นแหละครับสำคัญสุด เป็นไงล่ะครับใน EP ที่ 9 แล้วก็เป็นวัดที่ 9 ของเราด้วย เราจะกลับบ้านกันแล้วนะครับ อันนี้ก็มืดค่ำมากพอแล้วนะครับ ยังไงก็มาเที่ยวอยุธยากันก็ชมวัดรักษาเรื่องของความสะอาดมารยาทตามธรรมเนียมขนบธรรมเนียมประเพณีไทยด้วยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากครับ